นี่ไงต้องการอะไรต้องการอะไร
โอ้ยนี่
ไอ้
อะไรอะมึงเป็นอะไรกับกูอีกอะ
ปง
อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เอียนน้องเอียน
ระวังสลามระวังสลามระวังสลาม
เยี่ยนนะ อ๋อเหี่ยว โอ้โหแหลก
โดดดีๆนะ
ดูไงอ่ะ
โดดดีๆโดดตรงนี้
โดดไง
โอ้ยอะไรบนหัวเราอะ
ตัวกูหนักมากรู้สึกว่าต้องถอดออก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วมันไม่โดดให้กูวะไอ้เหี้ย
แล้วเอ้ยยังมีอีกเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อ เราขึ้นสูงด้วยไง
<laughs> ไม่ถึงไง
ห่วยปัญญาอ่อนอี
เออมันอยู่สูงไงอ่ะ
คำพูดติดปากเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปตายไกลอย่าไปตายไกล
<laughs>
เฮ้ยไอโดมเลือดเหลือหนึ่งเหรอไอโดมเป็นนิรันดร์
อุ้ย ทำไมไม่ตายอุ้ย
ตัวกูหลุดเลย
พี่โอเคผมรอด
จะโดดสักที
เฮ้ยเฮ้ยโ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 ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดนดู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 
ไอ้ก้อนเนี่ย
นี่ไอ้เหี้ยเนี่ยเลย
ดูดูดู
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไงกูโดนทีละแปะเองเห็นปะ <laughs> เอาว่ะนี่มาแล้ววีรบุรุษ
เฮ้ยใครดันกูอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงรางวัลเลยไอ้เหี้ยโอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยใครดันกูอะ
อุ้ยเหี้ยอ้าว
กูรู้แล้วอะไรเก็บของกัน
เก็บ stamina แบบ
คนแหละ
เฮ้ยโอ้โหมาอีกตัวแล้ว
stamina หมด
เจอกันบนยอดเขาทุกคน
ไม่ อ้าวเกิดได้โอ้นักดาบมึงโอ้ รีที
อ๋อ
รีที ได้เดี๋ยววิ่งรอให้ ทุกคนสามารถเก็บของได้อย่างสบายใจ
ตายหมดแล้ว
ไม่หมายถึงถ้าตอนมาเติมมันกูรอบมาห่างอยู่ อายกเว้นของแอร์แลนด์บอยคนหนึ่ง stamina กูถามจริงเลยว้า
มึงเอาคู่อริกูกัน มีคนแมสอยู่
ระวังระวัง
เฮ้
โอ้กัด
บอกรอเลยว้าวมันหิวกูไปไหนไม่รู้
อุ้ย <laughs>
ไม่มี damage ด้วยนะหิวกูไป
ไปเดา
มาเร็ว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 
ไวเลย
เราจะใส่โล่ใส่โล่ใส่โล่
ระวัง รวมตัวรวมตัว
โอ้ยโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เออหินหิน อ๋อสะเก็ดไฟเชียอะไรแม็ก
เกียร์กระดูกดีกว่าให้นักเวทเขาฆ่าวอลคิดี้ไป
มันกำลังจะปั่น
แหละ
ว้าว้า
เอ้ยเอาพี่
ลุยไฟลุยไฟเอ้ยเอ้ย
รีทีดรีทีด
เอ้า
อ้าว
แล้วทำไมผมตกอ่ะ
โอ้
ตรงนั้นไหนเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบนฟ้าบนฟ้า
หรือท่านชื่ออะไรวะนะ
อ๋อ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว้าวเท่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้มังกร
โอ้แล้วไม่เห็นเลยด้วยมาที่หลังเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหบอสโคตรกากอะ
เที่ยเจอรากไม้เข้าไปไม่มีอะไรทนทานได้
เตรียมการมาอย่างดีอะ โลแตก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 โลไฟไหม้ไฟไหม้กินเหล้า
หาฮิวหาฮิ
อุ้ย
เลย
ว
ฮาดิวอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
บุกเข้าไปลากไม้
ไอ้กระดูกแม่ง
โอ้ยร้อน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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชิด
อุ้ย
ใคร
ตัวไล่ผีเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่
ร้อน
อุ้ยเล็ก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 
ร้อน
อุ้ยเต็มเลย
โอ้
พื้นเป็นไฟแดงไฟเขียว
ว้าว
โอ้โห ต้องนิ่งหนีออกมาเลยอะ
อย่าที่ผ่านมามันหยอกเย้า
ว้าว
อุ้ยมันพ่นลมหายใจ แล้วไปแล้ว
นอนเลย
ฟอลโล่ฟอลโล่ โอ้
อุกกาบาต
ว้
โอ้
ว้าว
า
โห
เอาเจ้ากูไม่ได้กันได้
อืม
โลโล
แป๊บพี่แป๊บ
อุ้ย
เฮ้ย
ไกลมาก
โอ้ยทำไมไฟเขียวมันตามตัวโอ้ยแหลกโคตร
เอ้ ย โทษจะฆ่ากูละ
stadium พังหมดแล้ว stadium พังหมดแล้ว
โอ้กินปากกินปาก
โอ้ตาย
เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย
ทำไม
โอ้โห
ค่าไฟค่าไฟไม่งของดี อ้าว
ว้า
ตกใจ
ว้าว้า มันคือยากูด
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เออจริง
คือไฟมันกำลังอัดประตู
จริงจริง
ถึง
วาร์ป
อ้าวสวัสดีครับ
นู่นเลยเหรอ
เดี๋ยวมันจะตายนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูซ้อมให้เดี๋ยวกู
ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยจะเป็นชีวิตสุดท้ายของทุกคน
ทำไมอะ
เดี๋ยวกูซ้อมให้เดี๋ยวกูซ้อมให้ไม่เป็นไร
ไม่รู้พังเปล่า
ใช่
มึงดูไอ้เหี้ยนั่นน่ะใครเรียกมาดูมันยืนดิ น่ะเดินมาหากู เหี้ยมันยาวอ่อนสัตว์ไกด์
ผมไม่ได้เรียก
ผม
จะจังไอ้
นะพี่
เอง
เหี้ยอย่าด่า
พี่ผมเอง
พี่แม็กเลย
แม่ง
ไอ้
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่งเรียก10 รอบแม่งยืนมองหน้ากู10รอบไอ้สัตว์
ใจเย็น
ตายแล้วตายแล้วเย้
ฆ่าแม่งดิเหี้ยนะตายไปเลยที
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยไฟไหม้
กูไม่ได้อยู่ในตอนที่มันตายอะไรวะกูสั่งกลับมาซ่อม
เออมันตายแล้ว
ไอ้โอไปตีให้มาเยอะจัด
เอารอดแล้วแม็ก
เฮ้ยไอ้ฟุกการต่อสู้
ต่อไปก็มึงกับ
ชนะแล้ว
ของมึงอะ
ชนะแล้ว
เฮียเว้ยแต่ว่าอิตาลีอยู่